สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันกับฝนอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ฝนก็มีเทคนิคการช่วยจำคำนำหน้าคำนามของคำศัพท์ภาษาเยอรมันนะคะ DER DIE DAS มาฝากทุกคนนะคะ ถ้ายังไงขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
Das Genus oder das grammatische Geschlecht der Nomen หรือคำนำหน้าคำนามในภาษาเยอรมัน สามารถแบ่งออกได้เป็น 3 เพศดังต่อไปนี้ Der บ่งบอกคำนามที่เป็นเพศชาย Die บ่งบอกคำนามที่เป็นเพศหญิง และ das บ่งบอกคำนามที่เป็นเพศกลางค่ะสำหรับวันนี้นั้นฝนก็ขอแชร์เทคนิคการจำเพศของคำศัพท์ภาษาเยอรมัน ที่อยากให้ทุกคนลองนำไปใช้ดูนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราพูดถึงบุคคล เราจะใช้คำนำหน้านามตรงกับเพศที่เป็นจริงของบุคคลนั้นนะคะ เช่น der Mann ผู้ชาย die Frau ผู้หญิง der Lehrer คุณครูผู้ชาย die Lehrerin คุณครูผู้หญิง der Arzt คุณหมอผู้ชาย และ die Ärztin คุณหมอผู้หญิง และต่อไปเราก็จะมาดูกันนะคะว่ากลุ่มคำที่บ่งบอกถึงความเป็นเพศชายของคำศัพท์ภาษาเยอรมันเนี่ยมีหมวดหมู่ไหนบ้างนะคะ Wochentage หรือวันต่างๆในสัปดาห์ Monate เดือนต่างๆ Tageszeiten ช่วงเวลาในแต่ละวัน และ Jahreszeiten ฤดูกาลต่างๆค่ะ ยกตัวอย่างเช่น หมวดหมู่ Wochentage วันต่างๆในสัปดาห์นะคะ ก็จะมีลักษณะนามเป็นเพศชายทั้งหมด เช่น der Montag, der Dienstag, der Mittwoch, der Donnerstag, der Freitag, der Samstag und der Sonntag และคำศัพท์ในหมวดหมู่ของ Monate หรือเดือนต่างๆ ก็มีลักษณะนามเป็นเพศชายเช่นกันค่ะ เช่น der Januar, der Februar, der März, der April, der Mai, der Juni, der Juli, der August, der September, der Oktober, der November und der Dezember.
และคำศัพท์ในหมวดหมู่ของ Tageszeiten หรือช่วงเวลาในแต่ละวันนะคะ Der Morgen, der Mittag, der Nachmittag, der Abend. Achtung, die Nacht. จะสังเกตว่าทุกคำนะคะ ตอนเช้าตอนกลางวันตอนบ่ายตอนเย็น เป็นเพศชายทั้งหมดยกเว้น die Nacht เป็นเพศหญิงนะคะ ตอนกลางคืนเป็นเพศหญิงค่ะ และคำในหมวดหมู่ของ Jahreszeiten หรือฤดูกาลต่างๆนะคะ จะมีลักษณะนามเป็นเพศชายทั้งหมด เช่น der Frühling, der Sommer, der Herbst und der Winter.
และคำศัพท์หมวดหมู่ das Wetter หรือการบ่งบอกสภาพอากาศนะคะ ก็จะมีลักษณะนามเป็นเพศชายดังต่อไปนี้ Der Regen, der Schnee, der Wind, der Nebel und der Sturm และในหมวดหมู่สุดท้ายก็คือ der Alkohol ก็คือหมวดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นั่นเองค่ะ Der Wein, der Sekt, der Schnaps. Achtung, das Bier. เบียร์เป็นเพศกลางนะคะ และอีกวิธีหนึ่งที่เราสามารถใช้ในการจำคำศัพท์ว่าเป็นเพศไหนนะคะ ก็คือการดูที่คำลงท้ายค่ะ ซึ่งคำลงท้ายที่บ่งบอกลักษณะนามว่าเป็นเพศชายก็จะมีตามที่เห็นใน Presentation นะคะ กลุ่มแรกเช่นคำลงท้ายที่ลงท้ายด้วย ich หรือ ich der Honig, der König, der Essig, der Teppich นะคะคำต่างๆที่กล่าวมาข้างต้นล้วนเป็นเพศชายทั้งหมดค่ะ กลุ่มต่อไปคือกลุ่มคำนามเพศชายที่ลงท้ายด้วย ing นะคะ เช่น der Zwilling, der Schmetterling, der Frühling ไม่ว่าฝาแฝด ผีเสื้อ ฤดูใบไม้ผลิล้วนแต่เป็นเพศชายทั้งหมดนะคะ และกลุ่มต่อไปคือกลุ่มที่ลงท้ายด้วย ismus เช่น der Sozialismus, der Kapitalismus und der Optimismus คำกลุ่มนี้ทั้งหมดถือเป็นเพศชายเช่นกันค่ะ และกลุ่มต่อไปคือกลุ่มคำเพศชายที่ลงท้ายด้วย ist der Sozialist, der Kapitalist เป็นต้นค่ะ และกลุ่มต่อไปคือกลุ่มที่ลงท้ายด้วย iker der Informatiker, der Mechaniker, der Techniker เป็นต้นนะคะ และกลุ่มต่อไปคือกลุ่มคำที่ลงท้ายด้วย ant, ant และ ent นะคะ เช่น der Doktorand, der Demonstrant และ der Präsident นะคะ และกลุ่มสุดท้ายคือคำนามเพศชายที่ลงท้ายด้วย or เช่น der Motor และ der Direktor และต่อไปเราจะมาดูกลุ่มคำนามที่เป็นเพศหญิงบ้างนะคะ หมวดหมู่ของคำนามที่มีลักษณะนามเป็นเพศหญิงก็จะมีดังต่อไปนี้ค่ะ Die Zahlen, die Bäume und Pflanzen und die Obstsorten หรือกลุ่มคำในหมวดหมู่ตัวเลข ต้นไม้และไม้สวนต่างๆ และชื่อผลไม้ชนิดต่างๆ นั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่น die Zahlen หรือตัวเลขนะคะ จะมีคำนำหน้านามเป็นเพศหญิงทั้งหมด เช่น die Eins, die zehn, die zwei, die 20, die drei, die 30 เป็นต้นค่ะ และในหมวดหมู่ต่อไปก็คือหมวดหมู่ของ Bäume und Pflanzen หรือต้นไม้และไม้สวนต่างๆ เช่น die Palme, die Blume, die Rose และหมวดหมู่สุดท้าย die Obstsorten หรือผลไม้ชนิดต่างๆ เช่น die Banane, die Apfelsine, Die Weintraube เป็นต้นค่ะ และเช่นเดียวกับเพศชายนะคะ เราก็จะสามารถสังเกตคำลงท้ายในคำนามต่างๆ ที่จะบ่งบอกได้ว่าคำนั้นเป็นเพศหญิงค่ะ ฝนขอยกตัวอย่างกลุ่มแรกนะคะ กลุ่มคำลงท้ายที่ลงท้ายด้วย ung เช่น die Bildung, die Erfahrung, die Währung und die Prüfung คำเหล่านี้เป็นเพศหญิงทั้งหมดนะคะ ต่อไปคือคำลงท้ายเพศหญิงที่ลงท้ายด้วย heit und keit เช่น die Schönheit, die Gesundheit, die Pünktlichkeit und die Ehrlichkeit กลุ่มต่อไปคือคำนามเพศหญิงที่ลงท้ายด้วยคำว่า schaft เช่น die Freundschaft, die Landschaft und die Gesellschaft และกลุ่มถัดมาคือกลุ่มที่ลงท้ายด้วยคำว่า ion เช่น die Station, die Infektion, die Injektion und die Mobilisation กลุ่มต่อไปคือกลุ่มที่ลงท้ายด้วยคำว่า ik เช่น die Musik, die Politik, die Physik und die Mathematik กลุ่มต่อไปคือกลุ่มที่ลงท้ายด้วยคำว่า tät เช่น die Qualität, die Universität und die Stabilität กลุ่มต่อมาคือกลุ่มที่ลงท้ายด้วยคำว่า ur เช่น die Kultur, die Klausur, die Natur กลุ่มต่อมาคือกลุ่มที่ลงท้ายด้วยคำว่า anz และ enz เช่น die Distanz und die Differenz กลุ่มต่อมาคือกลุ่มที่ลงท้ายด้วยคำว่า age und ade นะคะ เช่น die Garage, die Etage และ die Marmelade และกลุ่มต่อมาคือกลุ่มที่ลงท้ายด้วยคำว่า ei เช่น die Bäckerei, die Metzgerei und die Bücherei และกลุ่มคำสุดท้ายของการลงท้ายคำนามเพศหญิงก็คือลงท้ายด้วย e นะคะ เช่น die Mütze, die Schule, die Tasche und die Reise สุดท้ายเราจะมาดูกลุ่มคำที่บ่งบอกถึงความเป็นเพศกลางหรือ das กันนะคะ โดยกลุ่มคำที่จะบอกถึงความเป็นเพศกลางหรือ das ก็มีดังต่อไปนี้ Normalisierungen หรือกลุ่มคำที่เกิดจากการเปลี่ยน verb หรือ adjective ให้กลายเป็นคำนามนะคะ นอกจากนี้แล้วยังมีกลุ่มคำในหมวดของ Farben, Buchstaben, Stoffe und Bruchzahlen Normalisierungen หรือการเปลี่ยน verb หรือ adjective ให้เป็นคำนามก็จะมีดังต่อไปนี้ Das Laufen, das Leben, das Sprechen, das Gute, das Schöne เป็นต้นค่ะ กลุ่มคำต่อไปที่จะบอกความเป็นเพศกลางได้ก็คือกลุ่ม Farben นะคะ หรือสีต่างๆ นั่นเอง กลุ่มนี้โดยปกติแล้วคำว่าสีถ้าเกิดใช้เป็น adjective ก็ได้ แต่ถ้าเป็นคำนามเมื่อไหร่จะเป็นเพศ das หรือเพศกลางนะคะ เช่น das Rot, das Gelb, das Grün และต่อไปคือกลุ่มคำในหมวดหมู่ของ Buchstaben หรือตัวอักษรนะคะ ตัวอักษรจะมีลักษณะนามเป็นเพศกลางหรือ das ทั้งหมด เช่น das A, das B, das C กลุ่มคำถัดมาที่มีลักษณะนามเป็นเพศกลางก็คือกลุ่มของ Stoffe หรือวัตถุดิบต่างๆนะคะ เช่น das Gold, das Silber, das Glas, das Holz und das Öl และกลุ่มสุดท้ายที่เราจะสามารถจดจำได้เช่นกันว่าเป็นเพศกลางก็คือกลุ่ม Bruchzahlen หรือเศษส่วนนั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่น das Viertel, das Drittel, das Fünftel และแน่นอนค่ะว่านอกจากกลุ่มคำที่แสดงถึงความเป็นเพศกลางแล้ว เราก็สามารถดูจากคำลงท้ายได้เช่นกัน เช่นเดียวกับเพศชายและเพศหญิงนะคะ ในส่วนของคำลงท้ายของเพศกลางก็จะมีดังต่อไปนี้ค่ะ กลุ่มคำที่ลงท้ายด้วยคำว่า lein หรือ chen เช่นคำว่า das Häuschen, das Brötchen und das Fräulein กลุ่มต่อมาคือกลุ่มที่ลงท้ายด้วยคำว่า ma เช่น das Thema, das Klima กลุ่มต่อไปคือกลุ่มที่ลงท้ายด้วยคำว่า ment เช่น das Dokument และ das Experiment เป็นต้นค่ะ กลุ่มถัดมาคือกลุ่มที่ลงท้ายด้วยคำว่า um เช่น das Datum และ das Zentrum เป็นต้นค่ะ และกลุ่มต่อมาลงท้ายด้วยคำว่า tum เช่น das Wachstum และ das Eigentum เป็นต้นนะคะ และกลุ่มถัดมาคือกลุ่มที่ลงท้ายด้วยคำว่า icht เช่น das Gesicht, das Licht und das Gericht และตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงกลุ่มสุดท้ายกันแล้วนะคะ คือกลุ่มคำลงท้ายเพศกลางที่ลงท้ายด้วยคำว่า ing หรือคำศัพท์ต่างๆ ที่มาจากภาษาอังกฤษนะคะ เช่นคำว่า das Shopping, das Training und das Jogging นะคะคำเหล่านี้ล้วนเป็นเพศกลางทั้งหมดเลยค่ะ